จ้ะ
ประเด็นเรื่องบ้าน
ประเด็นเรื่องบ้านใช่ไหมที่พี่ขายบ้านใช่ไหมค่ะก็ขายจริง ก็บอกขายไปเรียบร้อยแล้วแต่เผอิญเนี่ยขายมันมีภาพหลุดออกมาด้วยแล้วก็เป็นภาพเซ็กซี่ประกอบกันด้วยเลยค่อนข้างเป็นกระแสแรงแต่ว่าพี่ก็ลบออกจาก ทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook ที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ทำไมมันต้องเป็นเซ็กซี่อะคะ
อืมด้วยความที่พี่ประกาศมานานแล้ว ประมาณเป็นปีแล้วก็คือบอกขายบอกอะไรมันก็ยังขายไม่ได้ไงคราวเนี้ยเราก็ด้วยความ
ใช้ sex appeal ให้เป็นประโยชน์ใช้ความทุ่มเทให้เป็นประโยชน์
ใช่ คือเราก็ใช้เราคิดว่าภาพแบบภาพมันสวยอะคือเราก็มองว่าเออภาพมันค่อนข้างค่อนข้างสวยด้วยแล้วก็พี่กำลังจะทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่โชว์รูปร่างเนี่ยมันได้ใช้ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
แล้วเป็นไงคะพอออกมาแล้วกระแส มันต่อต้าน
กระแส อืมคนรอบตัวไม่ค่อยมีกระแสอะไรมากนะแต่ว่าก็จะมีกระแสในอินเทอร์เน็ตบ้างจากที่ฟังมาเพราะพี่เองพี่ไม่อ่านข่าวในเน็ตอยู่แล้วอะค่ะก็มีบ้างแล้วก็มีทั้งซื้อบ้านก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเผอิญมันยังอยู่ในช่วงต่อรองราคาอะไรด้วยหลายอย่างจ้ะ
ขายได้แล้วใช่ไหมคะ
เอ่อมีคนติดต่อมาแล้วค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือต่อรองราคากันอยู่นิดนึง
อยากได้เน็ตเน็ตที่ราคาเท่าไหร่คะพี่
ก็ยี่สิบล้าน
อันนี้แถวไหนนะคะ
วัชรพลค่ะจ้ะ
นี่บวกค่าถ่ายแฟชั่น ด้วยหรือ
เออคือพี่มองแล้วนะไม่ได้เกี่ยวกับค่าถ่ายแฟชั่นเลยนะถ้าบวกก็ต้องแพงขึ้นไปอีกนิดนึง <laughs> คือบวกด้วยราคาที่ดินที่มันขึ้นขึ้นตอนนี้ด้วยอะค่ะหลายๆอย่าง
หลายคนอาจจะมองว่าที่
จ้ะ
ที่ขายได้หรือว่าที่เริ่มมีคนมีคนมาติดต่อซื้อเพราะว่าเราถ่ายเซ็กซี่ไม่ใช่เพราะตัวบ้าน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อืม คือถ่ายเซ็กซี่มีคนติดต่อเข้ามาค่ะแต่ว่าเขาก็ถ้าใครจะซื้อบ้านเขาก็จะซื้อบ้านจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบ หื่นหื่นหรืออะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีคือดาราเจอกันทุกคนอยู่แล้วพวกเนี้ยมีมีอยู่แล้วถึงแม้กระทั่งเราไม่ขายบ้านเราถ่ายเซ็กซี่ถ่ายชุดว่ายน้ำสมัยก่อนมันก็จะต้องมีอ่ะ
มีไหม
มีเป็นเรื่องปกติ
มีไหมคะเหมือนจะซื้อบ้านแต่แบบโทรมาลวนลาม
อ๋อโทรไม่ถึงพี่เพราะพี่ไม่ได้ให้เบอร์โทรคือพี่จะลงสื่อขายทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมากกว่าค่ะพอลงแบบนั้นก็จะมีบริษัทใหญ่ๆอ่ะติดต่อมาเหมือนกันว่าคือเขาไม่เคยรู้ว่าเราจะขายบ้านอยู่ตรงไหนมาถ่ายที่บ้านอะไรเงี้ยมีมีบริษัทแบบนั้นติดต่อเข้ามาแต่หื่นหื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหื่นในโซเชียลอ่ะซึ่งเราก็ไม่อ่านไม่สนใจอยู่แล้วไงอืม
อืม
ปูเป้คนก็เลยมองว่าแบบเอ๊ะสรุปขายอะไรกันแน่เพราะแบบรูปมันเหมือนสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อมันโป๊มากเลยเหรอ
ก็วิวมัน
ก็แบบ
อ๋อเหรอมันก็เหมือนถ่ายแฟชั่นนั่นแหละ
เออ แต่มันขัดกับการขายบ้านของเราไงคะ
มา มันก็เป็นอะไรแปลกใหม่บ้าง <laughs> บ้าง คืออย่างที่บอกอะค่ะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลก ซึ่งพี่เองพี่ก็มามองว่า เออ มันแปลก แต่มันก็ได้ได้ผลตอบรับมานะ ได้คนซื้อมาจริงๆ แต่เพียงแต่ว่าเออ มันคง อาจจะมีในส่วนที่พี่ก็ยอมรับว่าเออมันก็เหมือนกับเออคิดแปลกไปนิดนึงพี่ก็ยอมรับตรงนี้ซึ่ง
อืม
พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วพี่ก็เออจัดการลบเรียบร้อยแล้วจ้ะ
แสดงว่ามันไม่โอเคเราเลยลบออก
คือมันมีมันมีแนวแนวไม่ดีมาเยอะอ่ะ
อืม
อืมจ้ะ
เช่นยังไงบ้างคะไม่ดีสุด
ก็คือหื่นหื่นมาในใน ใน Facebook ใน ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะอืม
ทำไมถึงตัดสินใจขายบ้าน
จ้ะ
ๆอืม
คือด้วยความที่ จริงๆแล้วแม่พ่อกับแม่อยู่บ้านสวนแต่ว่าอยากให้เขามาอยู่กับพี่พี่ก็เลยซื้อบ้านที่ใกล้กับที่ทำงานกับบริษัทที่พี่ติดต่อนะคะ พอ เอาเข้าจริงๆตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วพอไปเชิญคุณพ่อคุณแม่มาเออมาอยู่ด้วยกันเขาไม่มาคือคนต่างจังหวัดเขาอยากจะอยู่แบบต่างจังหวัดนึกออกไหมอยากจะแบบเอออยู่สวนอยู่อะไรของเขาแต่พอเขาไม่มาเราก็มานั่งคิดแล้วว่าเออเราคนเดียวด้วยจะดูแลบ้านหลังค่อนข้างใหญ่สระว่ายน้ำอีกอะไรอีกคือมันดูแลแล้วมันจุกจิกก็เลยคิดที่จะขาย
ตอนนั้นราคานี่เฉียดยี่สิบเลย
อืมตอนซื้อมาไม่ถึงค่ะประมาณสิบสี่สิบห้าแต่ว่าด้วยความที่ ที่ตกแต่งด้วยทำสระว่ายน้ำทำอะไรด้วยแล้วที่มันขึ้น ที่มันขึ้นก็ขายอยู่วัชรพลค่ะ
เงินค่อนข้างก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะตอนนั้นที่ตัดสินใจซื้อ
ใช่แต่พี่เป้ผ่อนเอาไม่ได้ซื้อสด ก็คือผ่อนไปเรื่อยๆอะค่ะก็เหมือนคนซื้อบ้านทั่วไปแหละจ้ะ
อืม แสดงว่ายังไม่ได้เข้าไปอยู่หรือว่าเข้าไปอยู่แล้ว
เอ่อทำออฟฟิศค่ะ
อืม
คือทำใช้ทำออฟฟิศค่ะแต่อยู่จริงพี่ก็ยังขับรถไปนอนกับพ่อกับแม่ที่พุทธมณฑลก็คือเป็นบ้านใหม่แหละอืม
พี่ปูเป้แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อะคะมันแบบ
จ้ะ ตอนนี้พี่มาทำธุรกิจค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ทำเกี่ยวกับธุรกิจนำเข้าเสื้อผ้าก็คือเปิดร้านเสื้อผ้ามิสโคเรียนะ ก็ได้สักระยะหนึ่งก็มาจับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมตอนนี้ทำอาหารเสริมลดความอ้วนชื่อโอริต้าซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีตอนนี้ค่ะก็จะเป็นธุรกิจต่อไปที่จะทำอาจจะเห็นหายหายไปใช่ไหมไปทำธุรกิจ
อืม
อืมจ้ะ
แล้วกับงานในวงการยังมีอยู่บ้างไหมคะตอนนี้
อืมก็จะมีรับงานพรีเซนเตอร์รับงานพิธีกรบ้างเล็กๆน้อยๆที่เราพอจะมีเวลารับได้อะค่ะหรือว่ามีเพื่อนๆที่แบบให้ไปช่วยงานว่าเอองานตัวนี้ช่วยมาทำหน่อยถ้าเรามีเวลาเราก็รับ
งานละครงานอะไรเราไม่สนใจแล้วเหรอ
อืม ละครละครกลัวจะไม่มีเวลาให้เขาแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดมาจากละครนะเนาะอย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามีผู้จัดที่เคยเล่นด้วยกันแล้วแบบเออขอให้มันเล่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่มีคุยคุยอะค่ะก็แล้วแต่ผู้ใหญ่อืม